มาลัยขวาขวาเดี๋ยว สู้ไม่ขึ้นสู้ไม่ขึ้นถอยก่อนถอยก่อน พวงมาลัยขวาอ่าพวงมาลัยขวาขวาคืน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 โอเคลงมาลงมาลงมาปล่อยลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมา อ่าพอแล้วพอแล้วแล้วก็ใส่ สี่ เอส
Zero เหรอ สี่ เอส เหรอ
สี่ เอส สี่ เอส สี่โลช้าไป
โอเค
มันเป็นยาง เอส ที ไง พอรู้ว่าออกตัวได้แล้วตบไปสองเลยนะ กดเลยกดเลย อ่ายาวเลยลงมาหนึ่งแล้วก็ยาวไปเลย โอเค หวานเจี๊ยบ